อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้หกสิบแปดครับพี่ หรั่งมาแต่เช้าเลย
อืมครับอืมอืมมาเดินเล่นหน่อย อันนี้ไม่ข้ามหกสิบไม่ได้เหรอ
ข้ามหกสิบไม่ได้
มันล้างเก่าอะ มันเพิ่งมาแห้ง
แป๊บนึงครับ
ๆแม่ทัพเท่าไหร่นะ
แม่ทับได้แปดพันห้าครับพี่
เจ็ดพันได้ไหม
ซื้อแปดพันนะพี่ได้แปดเอาแปดพันแล้วกันครับพี่
นี่เท่าไหร่
สาระคืนเอาสิบห้าห้าครับพี่
สิบหน่อยไม่ได้เหรอ
ซื้อสิบสี่ห้าพี่เอาสิบห้าแล้วกันครับพี่
รอ
ซื้อซื้อชอบไป สวย
ช่วงนี้แม่งก็ไม่ง่ายเนาะ
เห็นน้องไลฟ์สดขายสองหมื่น
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้สิบห้าพี่
อันนี้ลงได้เยอะไหมครับ
นั้นได้ได้เจ็ดสิบหกครับพี่
รอ
ซื้อมาเจ็ดสิบสาม กำไรสามพัน
อันนี้อันนี้ยอมอันนี้ยอม นี่อะไร
อันนี้ได้หกสิบห้าครับพี่
ไม่ข้ามไม่ได้เหรอไม่ข้ามเลขหกไม่ได้
มันซื้อซื้อมาหกสิบสี่ครับพี่หลัง
นี่เท่าไหร่
อันนี้สี่หมื่นห้าพี่
โอ้ราคาแข็งจริงเนาะ โอ้เกษมราคาแข็ง
ใช่พี่ แข็งแรงมากเลยพี่โชคลงโชคดีก็ยังยัง ยังขายได้กันอยู่ครับพี่
นี่หกหมื่นไม่ได้เหรอ
อืม อันหนึ่งครับพี่
พี่ว่ามัน
ปล่อยได้หกสิบสี่ครับพี่
สิบสองเลยไหมวันพี่ไม่ได้แบบ
หกสองได้ไหม
พี่ไม่ได้นี่หรอกแต่แบบมันนี่จริงๆมันขายยากนะ
พี่หลังหกสิบสามแล้วกันครับพี่ ขาดทุน
ลงทุนไปไม่เป็นไร
ได้ครับ
นิดหน่อย
โอเค
นี่ปลายจมูกเราที่พี่อยากดู นี่แสนสามนะ
ครับพี่
โอเค แสนสามหกสิบสาม เราให้แปดพัน
ครับพี่
อันนี้หมื่นห้าเท่าไหร่นะ
ใช่ครับพี่
หมื่นห้าโอเค ทำราคามา โอเค